อะไร
ตัดเลยจ้ะ
อื้อหือฝั่งโน้นเลย ไกลๆคมไม่กล้านะเนี่ย คมมากเลย
มาแล้วจ้ากางเกงขาสั้นชายล้วนนะจ๊ะมาจ้ะ
โน่นโน่น กล้อง
ป้ายส้มนะคะ
ต้องนั่งเหรอ
ใช่ เป็นรวมนะคะคาโก้เนี่ยลูกค้าดูสิตัวแรกก็คาโก้
อเมริกันอีเกิล
ตัวสองก็คาโก้ อะไรอะ
โปโล
โปโล
เออ ไม่เห็นเหรอ
กล้องนี้
อ๋อ โบบาอีกแล้ว
โปโลค่ะ มองไม่เห็น
อันนี้แชป
แชปจ้า สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ
แชป
แชปอีกแล้วค่ะ รวมนะคะลูกค้านี่เซิร์ฟปะ
เซิร์ฟ
เซิร์ฟโอเนลก้นขอดูหน่อย
นี่ก็เซิร์ฟ
ไม่รู้อะ
แล้วนั่งดีๆนะ เซิร์ฟโอเนลจ้า
คาโก้
คาโก้อีกแล้ว
เอาวะแยกไปนู่นนะ
คาโก้เดี๋ยวพับเลย
อันนี้อันเดอร์
ทำไมกล้องนี้มันดูเบียด
Under
อันนี้ก็อันเดอร์
อะไรนะ
ทำไมมันดูเอียง
เอ้าเหมือนกันเลย
เฮ้ย Under 2ตัวเป็นฝาแฝดกันจ้า ใครรับรีวิวส่งฟรีนะคะลูกค้า
แชป
ไนกี้
อู้ดูดิ
ออกอะไรขนาดนั้น
แบรนด์ออกงี้เลยนะแชปไนกี้เนี่ยคู่กันเลย แยกเลยเดี๋ยวให้ลูกค้าแคปตอนท้ายคลิปนะคะไนกี้อีกแล้วใครเอารีวิวส่งฟรีได้ทุกตัวใครจะสั่งกระสอบใหม่สั่งได้เลยพี่ของเพิ่งลงนะคะไม่ได้ของมาประมาณ3เดือนได้แล้วพี่
แชป
ของเพิ่งมาอุ้ยสวยจังเลยคาโก้นะคะ
สีมันผ่านหน้ากล้องก็กระไรอยู่
จะเป็นรวมขาสั้นผู้ชายนะคะ จะมีเซิร์ฟมีกีฬามีเวทปอยต์แล้วก็คาโก้เนี่ยค่ะพี่
อเมริกันอีเกิล
คาโก้อเมริกันอีเกิลสวยๆเลย กีฬาค่ะ รวมอยู่ในกระสอบเดียวเป็นของผู้ชายนะคะแชมเปี้ยนนะตัวนี้ เฮ้ยเท่กางเกงกีฬาใครจะเอารีบเลยจ้า มาไม่เยอะนะคะคาโก้ค่ะ
คาโก้
มาไม่เยอะพี่เนี่ยคาโก้อีกแล้วนะคะ คุ้มนะคะพี่คาโก้ขาสั้นอย่างเดียวลูกละ 6,000 กางเกงกีฬาอย่างเดียวลูกละ
อันนี้ไนกี้
7,000 กว่าไนกี้ค่ะ กางเกงเซิร์ฟอย่างเดียวลูกละ 8,500 รวมกันแต่ว่าเนี่ยรวมกันอยู่ในกระสอบเดียวเนี่ย
คาโก้
3,800 นะคะใครจะเอารีบเอาหมดไวมาก
โลโก้
Under สวยๆเลย
1 ลิตร
1 ลิตรคาโก้ค่ะ ไนกี้อีกแล้วโอ้โหไนกี้อย่างเยอะเนี่ยกีฬาพี่ กีฬานะคะไนกี้ Under มาหมด
อันนี้ Under
Under ครับ
อลิเตอร์
เฮอเล่
เออเล่อลิเตอร์ ไปแย่
<laughs> เฮอเล่คะไซส์นะคะผู้ชายล้วนๆค่ะ ใครเอารีวิวจัดเลย American Eagle cargo ค่ะ
คาโก้
ขออนุญาตปรับ
นี่จอแดน
โอ้ยจอแดนหล่อๆเลยครับกีฬา คุ้มมากนะคะพี่ไม่ได้มาบ่อยนะคะรุ่นนี้โหเซิร์ฟอย่างหล่อ
นี่เซิร์ฟ นี่คาโก้
คาโก้จ้ะ ใครรองานนี้รีบสั่งเลยนะคะ
เซิร์ฟ
เนี่ยเซิร์ฟสวยมากเลยพี่ลายดอก ได้ทั้งเซิร์ฟได้ทั้งกีฬานะคะได้ทั้งคาโก้ได้ทั้งเวทปอยเฮ้ย ยัง 3,500 อยู่ เวทปอยครับผม กีฬาเท่จังเลย รวมไซส์นะคะรวมไซส์
หมวกอะ
ไม่รู้ละค่ะไนกี้ค่ะ ใครเอาได้ทุกตัวนะคะไนกี้เนี่ยเบนซ์ ใช่ไหมข้างๆเนี่ย เห็นไหมล่ะไนกี้ครับ กระสอบละ 3,800 ลูกค้าชายล้วน เห็นนะคะชายล้วน 3,800 นะคะ ชายหญิง 3,000 แต่ว่าหมดพี่แต่อันเนี้ยได้ชายล้วนเลย 3,800 บาท
ปอยด็อกเกอร์
เนี่ยเวทปอยด็อกเกอร์นะคะ
คาโก้อเมริกัน
บอกให้ทักแชทเลยบอกให้ทักแชทเลยแพท
อีเกิล
แชมเปี้ยนอีกแล้วค่ะ คาโก้เท่ๆเลยครับ เนี่ยพี่ทั้งลูกนะเดี๋ยวให้ดูหมดเลยว่าออกประมาณเนี้ย
ซื้อไปก็ไม่ได้ใช้
เวทปอยคาโก้เซิร์ฟอันนี้ฟ็อกค่ะเซิร์ฟฟ็อกหล่อๆเลย ใครรับรีวิวพิมพ์รับได้เลยนะจ๊ะอู้คาโก้นะพี่คาโก้ก็คุ้มแล้ว โปโล ประมาณ130ตัวบวกลบคุณพี่ คาโก้อีกแล้วครับ130ตัวบวกลบนะจ๊ะ45โลเนี่ยพี่คาโก้คือพี่ได้คาโก้พี่ก็คุ้มแล้วเพราะว่าอะไรไหมคาโก้กระสอบหนึ่ง 6,000 แล้วพี่โอ้ DC เนี่ย DC ตัวเบลเลอร์เลยพี่เจน โอ้ DC ใหญ่มาก อันนี้คือคุ้มนะคะเพราะว่ารวมอยู่ในกระสอบเดียวเลยนี่คาโก้อีกแล้วจ้าได้ทั้งคาโก้ได้ทั้งเวทปอยเลยค่ะได้ทั้งกีฬาได้ทั้งแบบ เซิร์ฟเลย เฮอเลขแล้ว มีแบรนด์ด้วยนะคะมีแบรนด์ให้ลุ้น
อันนี้ลี
ลีคาโก้ค่ะ ดิกกี้เบนเนี่ย
ดิกกี้
ดิกกี้ดิกกี้ก็มาพี่ ดิกกี้ก็มาจ้าดิกกี้ ใครเอาได้ทุกตัวนะคะอุ้ยอันนี้ Quiksilver ปะ ใช่ปะ อ๋อโอเนลโอเนลค่ะโอเนลนะคะ โอเนลงานปักค่ะโอเนลโอเนล
อ่ะ North Face
อู้ North Face เดินป่าครับ North Face เดินป่าพี่ North Face เดินป่าอย่างหล่อนะครับ โอ้เบน
เอาเลยป่ะโอเนล
ใช้เบนป่ะ เบนมีเนาะ
ไม่ใช่
อ่ะ
มีเนาะ
นี่เลย
โอเนลอีกแล้วพี่โอเนล 3,800พี่ 3,800สวยพี่นลิศลาอุ้ยเดี๋ยวระวังแพทเธอ
คาโก้
เหยียบรถถังอ่ะ
คาโก้พี่เจนพูดไม่ได้พูดคำนี้ไม่ได้
ถังไม่ได้
ไม่ได้
เซิร์ฟเอามาก็เซิร์ฟ
พูด
เกี่ยวอะไรวะ
ใช่ปะ ไม่เห็นเรียก
เนี่ยถึงบอกว่าต้องเปลี่ยนชื่อแล้วแหละ คาโก้
ชื่อ ชื่ออะไรอ่ะ
3,800 จ้าพี่ 3,800ใครที่เพิ่งเข้ามา
เรือดำน้ำ
3,800นะคะ
น้อง
ชายล้วน 3,800นะคะ
น้องน้องน้ำตาล
ว่าเดี๋ยวพี่จะเปลี่ยนชื่อ
ชายล้วนนะคะคาโก้ อุ้ยนี่หล่อๆเลยครับ โอ้โห สวยๆเลย วางไปเลยเพราะพี่
ดิกกี้
นี่ทีหลังอยู่แล้ว Dickies อีกแล้วพี่ใครเอาลูกรีวิวรีบนะ
ฟาบ
Dickies ตัวที่2ค่ะ
อันนี้ลี
ลีครับผม
พี่ถ่ายรูปทีหลังโอ้เรียงเลย
ยังวางให้ลูกค้า พี่สรุป
ค่ะ
นี่ก็แชมเปี้ยน
แคปตอนท้ายคลิปเฉยๆยัง
นี่เขารับแล้วเหรอ
คาโก้
คาโก้เยอะนะคะ
พ่อขายแล้ว
พ่อขายแต่ว่า
คนซื้อไม่พร้อม
เดือนนี้ส่งไปแล้ว
เอาขายาว ขาสั้นไม่เอา
เรานี่มี
อันนี้โคลัมเบีย
โคลัมเบียคาโก้จ้าโอ้โหออกอย่างดีครับผม
ขาสั้นไม่เอาเอาขายาว
ไม่ทำไมออกคาโก้เยอะจัง
ใช่พี่ ออกอย่างดีครับผม
หายไปนานมากแล้วเนี่ยเพิ่งได้มาเนี่ย
โอ้เราก็3 เดือนที่แล้วนั่นมั้งกุมภานั่นมั้ง
ยูเนียนแบงค์
ที่ได้มา
คาโก้
คาโก้นะคะ พี่แบบหลายเดือนแล้วนะ
เอา
คาโก้
อุ้ย ใครจะรับพิมพ์รับได้เลย
นี่ทอมมี่
แมวแมว เน่เน่
น้ำลายลูกชายเธอเบน
อ่ะ คาโก้
น้ำลายลูกชายเธอ
นี่เฮอร์เล่
รีวิวส่งฟรีใช่พี่
พี่รอแป๊บนึงพี่
รีวิวส่งฟรีค่ะรับได้เลย ลูกใหม่ไม่รวมส่งนะคะ รีวิวทีเดียวนะพี่รีวิวครั้งเดียวนะ
โอ้สวยนะนี่
รุ่นนี้เป็นแบบของที่หายากมากๆนะคะ
เอา
อุ้ย Carhartt ครับ Carhartt รับและใครรับเนี่ย พี่วรพงศ์ อู้ Under big logo ขออนุญาตโชว์ Carhartt ทรงช่างหน่อยครับ Carhartt ทรงช่าง นี่ครับ
นี่ NBA
อู้ NBA ก็มาพี่ อุ้ยยะ พี่วรพงศ์ได้รับลูกรีวิวนะดูดิเนี่ยเดินป่าหล่อๆนะครับ
นะครับ
ใครจะเอาลูกใหม่สั่งได้เลยนะพี่ มาแค่เท่าไหร่เอง เท่าไหร่อ่ะ มาเท่าไหร่
20
20 กว่า
ไนกี้
ไนกี้อย่างหล่อ มา20 กว่าลูกเอง อ๋อเดี๋ยวใครขึ้นก่อน
คาโก้
พี่แป๊บนึงนะ อ๋อพี่กาญจนาพี่กาญจนาอ๋อพี่กาญจนาขึ้นก่อนพี่วรพงศ์พี่วรพงศ์ขอโทษทีพี่กาญจนาขึ้นก่อนมองไม่เห็นอะ
อยู่หน้าจอมาก ขนาดอยู่หน้าจอเนี่ย
ไม่มองไม่เห็นไงมันไอ้นี่ไงมัน คอมเมนต์มันดันมาอีกทีหนึ่งลี
เล
พูม่า
กูมาพี่วรพงษ์พี่ไอเนี่ยขึ้นก่อนน่ะพี่การจนาขึ้นก่อน
ไนกี้
หนูไม่เห็นไง
ลี
คอมเมนต์มันเลื่อนขึ้นไปพอดีไง
ลีป้ายห้อยเหรอ
โอ้ลียังไม่ได้ใส่ครับผม ไม่เป็นไรพี่ใครไม่ได้ลูกรีวิวก็เอาลูกใหม่ไปนะเพราะว่า มาแค่20กว่าลูกแล้ว3 เดือนนะพี่เพิ่งได้ของมาน่าจะได้มาล่าสุดตั้งแต่กุมภา นี่เดือนอะไรมิถุนาแล้ว
คาโก้
คาโก้ค่ะใครจะเอารีบสั่งนะรีบทักเลยนะพี่ ของแบบหายากมากเลยนะ ไอ้เหมียวไม่ทันพี่บอกว่าให้เรียงไปเฉยๆก่อนไม่ต้องพิถีพิถันเพราะว่า พี่ไม่ได้ถ่ายรูปพี่ให้ลูกค้าแคปเฉยๆมันไม่ทัน
เยอะไอ้เหมียวเรียงไปก่อนเลย
เออพับวางไปก่อนพี่เออนั่นแหละนั่นแหละเออวางไปเลยเอาดิกกี้วางไปเลยเธอ
ถ่ายรูปก่อนเอาถ่ายรูปก่อน
หมดลูกแล้ว
คาโก้
คาโก้ครับโหอันนั้นอะไรอะเบน
อันเดอร์
โหอันเดอร์ข้างๆนั่นโลโก้อะไรอะ
จะให้ดูข้างๆเลยดิ
อ๋อเป็นโลโก้นี่เฉย
ใช่ จะให้มัน
หน้าร้านก็
เด็
กางเกงขาสั้นชายล้วนป้ายอะไรคะ
ลูกค้าอีกอะไรอีก นี่ไงป้ายส้มเนี่ยเธอ
ป้ายส้ม โอเคมีเหลือใช่ไหม
มีเพิ่งลง 20กว่าลูกรีวาย
รีวาย คาโก้
อืมเดี๋ยวเก็บไว้ให้หนึ่งกระสอบ แอดต้องถ่าย
คาโก้เจอแล้วเลย
เดี๋ยวพี่เขาสแกน ไม่ให้รีบยกขึ้นทำไมเจ้าหน้าที่เขาต้องสแกนหรือเปล่า
อันนี้แก๊ปคาโก้แก๊ปครับ
สั่งนี้ก็แบรนด์ไปเลย เป็นแบรนด์ อันเดอร์บิ๊กโลโก้เลย เอาเป็นอันเดอร์บิ๊กโลโก้แยกมาให้เรา
โก้
นั่นไม่ใช่
โอ้ยตายแล้ว
ดูข้างล่างกีฬาไป
พี่ใครจะเอารีบเอานะเมื่อกี้นี่สายตรงเข้ามาแล้วนะ
อาดิดาส
อาดิดาสเหรอ
สวยจัง
ที่มีสายตรงเข้ามาสั่งกันอีกแล้วนะ
รีวิว
โอ้โหมีลาย
เขาออกเยอะดีนะเนี่ย
สวยๆอยู่เว้ย
ไหนวะอันเดอร์บิ๊ก
ลีวายคาโก้
รีวาคาโก้เลอะนิดหน่อยไปซักเอานะพี่นะ
ป้า ครับ
กระสอบเดียวค่ะ
ดิกกี้เอาวะ
อะไรครับเจอ
ไม่เจอบิ๊กนะ
มี
ไอเนี่ยบิ๊กโลโก้
อยู่ทางนู้นป่ะ
เอามา พี่มาดูกัน 3,800 จ้ะ กำลังวุ่นวายกันกับการเรียงผ้าอยู่ฝั่งนี้นะพี่นะ หัวอย่างเยอะ
โอ้แนวก็สวยวะ
คาโก้เยอะนะ
ใช่
นี่ป่ะอีกที่ ใส่มาเลย โอ้แนวถึงตัวเออนั่นแหละสี อันนี้ก็ยังไม่หมดเลยนะ
ขออนุญาตเรียงแป๊บหนึ่งนะครับ เยอะ มา ใครสนใจนะคะแคปหน้าจอได้เลย ป้ายส้มนะคะนี่โหแบรนด์โอ้โหคาโก้ โอ้ my god นี่นะคะ ใครสนใจแคปหน้าจอมาสั่งได้เลยค่ะขอบคุณค่ะ